สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ฝนมีเรื่องราวในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะเริ่มกันด้วยพระเอกหนุ่มคนนี้กันเลยค่ะสำหรับหนุ่มอั้มอธิชาตินั่นเองที่ล่าสุดออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่ๆทหารชายแดนนั่นเองค่ะงานนี้พี่อั้มจะว่าไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ก็คือจะเป็นในช่วงแรกๆที่เริ่มมีเรื่องเกี่ยวกับการสถานการณ์ตึงเครียดนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆด้วย สถานการณ์เนี่ยทางกองทัพก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็วันนั้นพอดีไปถ่ายรายการข้าวชาพาที่จังหวัด อะไรนะสุรินทร์พอดีนะครับ แล้วก็เลยได้ทราบจากทาง คณะสมาคมแม่บ้านของทหารบก ทหารราบที่2ใช่ไหมครับก็เลยได้แวะไปเพราะวันนั้นเขาก็ได้มีการแวะนำอาหาร ของข้าวอาหารแห้งต่างๆไป ก็เลยได้ไปร่วมสนับสนุนด้วยครับ
อืมเราได้ให้กำลังใจหรือได้ทำอะไรยังไงบ้างวันนั้น ได้เจอเจ้าหน้าที่
ก็คือได้มีการพูดคุยให้กำลังใจ เพราะก็ต้องบอกว่า น้องๆทหารที่ไปอยู่ที่เขตชายแดนเนี่ยก็เป็นทหารที่ค่อนข้างเพิ่งจากบ้านมา
อืม
ก็คือเอาง่ายในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยเพิ่งกลับบ้านได้ ไม่ถึงคืนเลย ก็ต้องไปประจำการแล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าอะไรต้องการขวัญและกำลังใจ แล้วก็อุปกรณ์บางชนิดเช่นโซลาร์เซลล์ต่างๆ ที่มันต้องติดตั้งด่วนที่ต้องใช้เลยณเวลานั้น แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับบังเกอร์บางอย่างที่จำเป็นต้องใช้
กำลังใจทุกคนเป็นยังไงบ้างนะคะเราที่เราได้ไปสัมผัสไปเห็นไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าณเวลานั้นเนี่ยวันที่ไปเนี่ยก็เหมือนเราทุกคนแหละทหารบอก คือก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็แบบแต่ก็คือด้วยหน้าที่นะพยายามไปด้วยความเต็มใจ แล้วก็ใจสู้มากๆ แล้วพอระยะมันค่อนข้างยืดยาวเนี่ยบางคนก็คิดถึงบ้านก็มีบางคนก็ห่วงบ้านก็มีบางคนก็ไม่สบายจากฝนจากแดดก็มี เพราะฉะนั้นคือก็ต้องบอกว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ในการที่เราจะให้กำลังใจรวมถึงยุทโธปกรณ์เครื่องมือต่างๆ
อืมเราเป็นห่วงยังไงบ้างคือตอนนี้คนไทยก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์ดูก็ยังไม่คลี่คลายไม่ดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันกลับมารุนแรงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เหมือนกับคนไทยทุกๆคน ซึ่งเราก็ติดตามข่าวสารสถานการณ์อยู่นะครับ แล้วก็เป็นห่วงในทุกๆส่วนเลยที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็พอเราเห็น สถานการณ์ด้านหน้าจริงๆ ก็ต้องบอกว่า ก็มีผู้เสียสละอยู่ด้านหน้าอีกมากมายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าณเวลานี้เองก็มีผู้ที่โดนระเบิดเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้ณเวลานี้เองอย่างเช่นที่ได้ทราบมาก็คือทั้งโรงพยาบาลฐานผ่านศึกเองนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเองที่ดูแลทหารที่รับการบาดเจ็บ อันนี้ก็สำคัญมากนะ หลายคนไม่รู้ว่าจริงๆเราดูข่าว <coughs> อย่างที่เกิดขึ้น แต่พอเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยทหารที่ได้รับการบาดเจ็บต้องกลับมารักษาเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตใช้เวลา เราอาจจะอ่านข่าวแค่วันสองวันสามวันเราเลยรู้สึก แต่หลังจากนั้นล่ะ ฉันก็คือผู้ที่ดูแลก็คือทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเองก็ตามในวันนี้เราก็เลยมองว่าการเข้าไปได้อย่างน้อยมีส่วนร่วมนะครับหรือส่วนช่วยแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ขออนุญาตบอกตรงนี้เลยแล้วกันเนอะ ก็คือได้พบกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เวลาทหารเจ็บป่วยหรือโดนระเบิดต่างๆค่าใช้จ่ายต้องมีตลอดทั้งดูแลในระหว่างช่วงที่เกิดทั้งดูแลช่วงหลังจากที่ออกแล้ว ทั้งดูแลชีวิตเขาต่อไปนั่นแหละ ฉะนั้นสิ่งที่สามารถสร้าง รายได้เพื่อช่วยเหลือกับทหารต่างๆได้ก็คือรายได้จากการรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกบอกว่า อยากฝากคุณอ้ำช่วยบอกหน่อยว่าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี้ รับรักษาคนทั่วไปด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ทาง
แล้วใช่ไม่ใช่แค่ทหารนะ เพราะถ้าเกิดว่ามีคนไข้ไปรับการรักษาเนี่ยก็จะเกิดรายได้จากการรักษาเพราะสำคัญคือที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองเนี่ยมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากมายข้อแรกคนไข้ที่ไม่ได้เยอะมากคือ1คุณไม่ต้องไปนั่งรอเป็นวันๆ2วันเดียวที่คุณไปคุณจะสามารถพบเจอคุณหมอได้หลากหลายคน3คุณได้รับการรักษา4เป็นการสนับสนุนการรักษาทหารผ่านศึกที่เราเห็นในข่าวไปโดยตรงเพราะฉะนั้นณเวลานี้สิ่งที่เราทำได้ในฐานะประชาชนที่เราอยู่ด้านหลังเนี่ยเราสามารถร่วมกันทำตรงนี้ได้ครับ
จริงๆรู้สึกไงบ้างที่ตอนณปัจจุบันล่าสุดคือแบบมีการยิงกันอีกแล้ว
เราก็รู้สึกก็เสียใจนะครับอย่างที่ได้ทราบข่าวกันก็ต้องบอกว่าก็ติดตามและผมเชื่อว่าหลายคนก็มีหลากหลายความคิดเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยก็คือการสูญเสียเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็เราก็อยากให้มันจบให้ได้ไวนะครับอะไรที่ต้องแก้ผมคิดว่ามันก็คงจะต้องแก้กันให้ได้ไวเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นว่า ผู้ที่สูญเสียจริงๆเนี่ย คือทหารจริงๆที่เขาต้องออกอยู่ด้านหน้า จริงๆที่เขาต้องลุยฝ่าดงกับระเบิดลุยไปถึงชายแดนข้างหน้าเพราะฉะนั้นแต่ละคน เขาก็รักชีวิตแต่เขาก็รักแผ่นดินมากๆเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มองว่าเราในฐานะทั้งแผ่นดินเองทั้งส่วนกลางเองก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะให้ความร่วมมือกันแล้วก็จริงๆเราก็อยากเห็นมันสงบโดยไวนั่นแหละครับ
ก็อย่างที่พี่อั้มบอกค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปก็ได้เห็นการทำงานกับพี่ๆทหาร ก็ต้องบอกเลยว่าพี่ๆทหารเหล่านี้ค่ะ เป็นคนที่ช่วยประเทศชาติบ้านเมืองเราไว้จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากจะขอวอนทั้งหน่วยงานภาครัฐก็ดีหรือว่าภาคเอกชนก็ดีค่ะ เข้าดูแลพี่ๆทหารชายแดนกันด้วยนะคะ ปิดท้ายเรื่องราวของ VJ สาวสวยคนนี้ค่ะ ที่ไม่เห็นหน้าค่าตามานานมากสำหรับ VJ จ๋านั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยออกมาเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของน้ำท่วมจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองค่ะงานนี้พี่จ๋าจะว่าไงไปฟังกันเลยค่ะ
บอกเสียงเรื่องน้ำท่วมที่สิงห์บุรีเพราะว่าตอนนี้มันวิกฤตมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออใช่อันเนี้ยอยากพูดมากเลยอ่ะ เออคืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่จ๋าเซอร์ไพรส์มากคือจ๋าเนี่ยตอนแรกอะจ๋ามีงานจะไปทำที่สิงห์บุรีแล้วก็คุยกันกับทางคุณผู้ใหญ่บ้านเนี่ยค่ะแล้วคราวนี้ทางผู้ใหญ่เขาก็มาเลื่อนบอกว่าตอนเนี้ยจัดไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมอยู่จ๋าก็โอเคได้ค่ะไม่เป็นไร แล้วผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเขาก็ทักมาอีกเขาก็บอกว่าขอเช็คแบบล่วงหน้าไปเป็นปีหน้าเลยแล้วกันเราก็แบบเอ๊ะมันท่วมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือเราก็ไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะจนแบบผู้ใหญ่บ้านท่านก็ส่งภาพมาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดคุณจ๋าแบบพอจะช่วยลงได้ก็ลงให้หน่อยได้ไหมครับเงี้ยจ๋าก็ได้ค่ะลองส่งข้อมูลมาละกันโดยที่ตอนแรกอะจ๋าไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นมากเนาะแต่ว่าพอลงภาพไปอะคนแชร์นะถึงวันนี้เมื่อเช้าจ๋าดูว่า10,000กว่าแชร์แล้วอะซึ่งนั่นแปลว่าคนให้ความสนใจมากแล้วคอมเมนต์คือเยอะมากๆว่าทำไมไม่เป็นข่าวแล้วคนที่แบบดูแลตรงนี้อะคือใครแล้วเขาได้รับความช่วยเหลือกันแค่ไหนแล้วหรือยังอย่างเงี้ยค่ะจ๋าก็เลยรู้สึกว่าพอมันเป็นภาพสะท้อนมาแบบนี้ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยคนได้ว่าช่วยกระตุ้นนะอย่างน้อยคือจ๋าก็คิดว่าพี่ๆนักข่าวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนที่เขาได้เห็นน่ะเขาก็อาจจะโอเคเอาไป take action ต่อ
อืม ยื่นมือเข้าไปช่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว
อย่างวันนี้เองมันวิกฤตแล้วเนี่ยอย่างจากข่าวที่ออกเนี่ยอย่าง2 วันเนี้ย
ค่ะ
คือสิงห์บุรีคือมันท่วมแล้วอะมันท่วม
มีความเคลื่อนไหว
ค่ะ
จนมันจะลามเข้าจังหวัดอื่นอะไรเงี้ยพี่อยากจะเป็นกระบอกเสียงยังไงต่อ
ใช่คือสำหรับจ๋าพอตอนหลังๆอะก็เลยยิ่งได้เห็นภาพที่ไม่ได้เห็นในข่าวแบบข่าวหลักก็จะมีแบบหลายจังหวัดอะค่ะอย่างเช่นอยุธยาที่จ๋าทราบมาก็จะท่วมหลายเดือนแล้วเหมือนกันสิงห์บุรีที่ส่งมานั้นก็2เดือนแล้วนะคะเท่าที่จ๋าได้ข้อมูลมานะคะจ๋าก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้อะค่ะจ๋าก็อยากจะให้หน่วยงานที่แบบดูแลก็อยากจะให้ ทำอะไรก็ตามที่แบบเป็นความช่วยเหลือส่งไปคือจ๋าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันบ้างแล้วแต่ว่าเราก็พูดแทนคนที่เดือดร้อนเท่านั้นแล้วกันนะคะว่าก็ทุกคนก็ยังรอความช่วยเหลือแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ไปได้หมดเลย
อันนี้เราได้เช็คกลับไปหรือยังว่าพอเราแชร์ออกมามีคนไปช่วยเหลือหรือยังมีคนเข้าไปหรือยัง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ทักไปค่ะทักไปแต่หลายวันแล้วนะคะก็คุณผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าขอบคุณมากเลยมีคนติดต่อมาเยอะเลยค่ะเพราะว่าตอนที่ส่งไปอ่ะไม่ได้บอกไม่ได้ขอบริจาคเป็นเงินอะไรเลยนะคะก็บอกว่าคือชาวบ้านเดือดร้อนคือถ้าเกิดใครอยากจะแบบบริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้งอะไรเงี้ยก็ให้โทรติดต่อทางผู้ใหญ่บ้านเอาเลย
อ๋อ อืมแต่เราก็ยินดีจะติดตามแล้วก็เผื่อมีอะไรช่วยเหลือได้เราก็จะเกาะติดให้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่จ๋าก็อยากให้แบบหลายๆคนถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ลองไปอ่านคอมเมนต์จ๋าว่ามีหลายๆคอมเมนต์ที่แบบมันได้เห็นหลายมุมมองมากๆ
ก็อย่างที่ VJ จ๋าบอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีงานจะต้องไปที่จังหวัดสิงห์บุรีแต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่ามาไม่ได้แล้วให้เลื่อนไปปีหน้าแทนค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมหนักมากๆที่สิงห์บุรีค่ะงานนี้เนี่ยก็ต้องขอวอนค่ะทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเข้าไปดูแลหน่อยเพราะว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วก็เดือดร้อนมากจริงๆนั่นเองค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ค่ะต้องขอส่งกำลังใจให้กับทางพี่ๆทหารชายแดนแล้วก็ชาวบ้านสิงห์บุรีหรือว่าจะเป็นชาวบ้านอยุธยาและจังหวัดอื่นๆที่น้ำท่วมในตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าน้ำท่วมหนักมากๆจริงๆค่ะยังไงก็ให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนี้ไปได้ค่ะยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์และ YouTube Madame Channel ค่ะสำหรับวันนี้ฝนขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ